พบนครบาดาลสวงสวรรค์วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา ธิบดี องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา อนันตนาคราชนบอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี ทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณด้วยพระบารมี องค์พญา นาคมุนจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนาแห่งองค์สัมมาสามนาโคดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา พุทธา บูชามหานาคนาชี พระนางเทวีเสนานทนก พบนาคภูมิแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ชง ลา อองค์ทรงพระเมตตา
โอ้ ข่อยได้ท่านี่ ข่อยได้ท่านี่ ข่อยได้ช็อตนี่
คนขับรถจะกลับบ้านมันกันไหมเนี่ย
คนขับรถตึกทำลาย โอ้ นี่ครับผม
ขับรถไหมเนี่ย
รอ รอ รอสวยๆ กันมาแล้วนะครับผม ทรงผมใหม่ ว่า
สนใจใครว่าไม่สนใจแม่ ใช่
นี่ไปเบิดมื้อได้ส่ำนี้ทรงผม ไปเบิดมื้อได้ส่ำนี้ทรงผม ใส่สาว สาวญี่ปุ่น <laughs> มินน้อย ไปไสพุ่น เปรี้ยวไปทางพุ่นแล้ว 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 เออ เลี้ยว เลี้ยว โอ้ เลี้ยวกลับเลยบัดนี้ กลับละมา ไป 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 เฮ้ย จับมินน้อยกันนะ คือเก่งแต่วะ จับมินน้อยกันนะ คือเก่งแต่วะ เอา เอาไปทางไหนบัดนี้ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
ปั่น ปั่น ปั่น
ปั่นเป็นแล้ว ไป เก่งแต่วะ เก่งแต่วะ
ใครสอน
โอ้
ไหมคะ
โอ้ย เขาเฮ็ดเป็น เด็กน้อยเฮ็ดเป็น สาขี่จักรยาน อันนี้ว่ายน้ำมาได้เป็น ยังสิมาสอนเขาเจ้าอยู่
ก็ย่านน้ำ
ไปแล้ว ไปแล้ว เพิ่นปั่นเป็นแล้ว เพิ่นไปแล้วพุ่นอ่ะ แล้ว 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 ไปแล้วพุ่นอ่ะ เออ ไปแล้ว
เร็ว
ข่อยบอกเจ้าแล้ว ให้เจ้ามันย้อมขาว
อะ
เธอหาได้ผัวฝรั่ง
พี่รวย
เราไปซื้อส้มตำมาค่ะ ไปทั้งวันเลย
เนี่ยไปซื้อส้มตำใส่ปล่อยผมมึงดู
ก็มีเปรี้ยวสุดกากหมู
ได้ยังวะ
ดูเปรี้ยวดูของเปรี้ยวยัง
โอ้
แต่ว่าต้องทอด
อันนี้เอาหัวฝรั่งเดี๋ยวบัดนี้โอ้โห
หัวโขกอันนี้
หัวบัดเพิ่นสะบัดขึ้นมาหัวโขกนี่คือสิว่าว้ายสิหัวมันนี่
ส้มตำปะลูก ไปซื้อส้มตำ หอยแครงตำมา
ตำทะเลรวมกับ
อุ้ยดู เขาจะรวมกับตีนไก่มาให้
เฮ้ยมาแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋า
เปรี้ยวไปไหนมา
ดูทรง
เออมีสีอะไรอย่างนั้นด้วยอ่ะ
เออ
สวยไหมลูก
สีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะ
ผมแม่สวยไหมลูก
แม่หนูจะไปเอาป๊อปฝรั่งอ่ะลูก
เอ้าฟิวหายไปยังปั่นถึงปั้นเลยทานถึง
ว่ามันปั้นเป็นละมันในบัตร นี่ โมโหแห้งเลย แห้งเลยวะจับเวียงเลยวะนี่แม่เวียงปั๊บเลยวะนี่แม่
เขาปั่นไปแล้วเขา
มันเวียงปั๊บเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ต่อไว้นะก็ระบอกให้
โอ้
เล็กนั่นน่ะ
นี่เก่งจังเลยลูกเก่งเก่งจังเลย
จับมอเตอร์ไซค์ยกปั๊บเลย
เออ เวียงปั๊บเลยวะนี่แม่
ขามันถึงกับปั้นลิ้นลิ้นถึงที่ไหนขามาถึง
กินไหม
แน่แน่หันมายิ้มหวานอีก
มันต้องมีคนช่วยด้วย
เอานอนหัวเตือนบ่ครับมาสวยนานะ นอนหัวเตือนบ่ครับ อันนี้แม่เจ้าก็กินให้แม่นี่นะจะไปเก็บตามให้ยัง โอ้โหเจ้าถือไม่อยากไปเก็บไปลักบักหุ้งบักนั่นอีก
เออไปลักมาหงมัน
เออ
มันหลาย
นี่ก็กินเนี่ยมันซื้อมานี่ก็พากันกินได้ไหม
อะไรมันมีปูเนี่ย
มีตีนด้วยนะเนี่ย ตีนไก่ ตำตีนนะครับ
เอาแตนข้าวมาแล้ว
โอเคนะครับ
โอเคเราบอก
เออโอเคอะ โอเค4 นาที
คะแนนมาห้อย คะแนนมาห้อย
ที่หายไป
แม่โมตะมอน
มีที่หาย
โอ้ยเติ้ลมันจะไปเนาะที่เติ้ลมันจะเยอะ